กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ พบโดเมน Apple One และการอ้างอิงชุดคำสั่ง iOS คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Apple Event สองพันยี่สิบ นี้ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นรายงานนะครับ เกี่ยวกับการพบชุดคำสั่งของบริการ Apple One ในแอปพลิเคชัน Apple Music สำหรับ Android กันไปแล้วนะครับ ล่าสุดพบการจดทะเบียนโดเมนของ Apple One และมีการอ้างอิงชื่อในชุดนี้ชุดคำสั่ง iOS คาดว่า Apple ได้เปิดตัวในงาน Apple Event สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับผม อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมเกี่ยวกับการมาของ Apple One นะครับ และข่าวลือต่างที่ระบุว่า Apple One นั้นเป็นการรวมบริการของ Apple หลายๆรายการมาให้ผู้ใช้เลือกรับสมัครแบบแพ็กเกจนะครับ โดย Apple One นั้นจะมีบริการ Apple ที วี Plus Apple Music Apple News Plus และ Apple Arcade รวมถึงแพ็กเกจขั้นสูงสุดและมีตัวเลือกสำหรับการเก็บข้อมูลบน iCloud นะครับ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจก็มีราคาที่แตกต่างกันไปตามลำดับ ขึ้นอยู่กับจำนวนของการบริการนะครับผมและการรวมของบริการนั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดสื่อต่างประเทศพบว่า Apple ได้ดำเนินการจดชื่อโดเมนที่ชื่อว่า Apple One หลายรายการ ซึ่งกลุ่มโดเมนนี้มีการชี้ไปที่ Server Name ของ Apple นะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นบริการของ Apple One อาจจะเปิดตัวในงาน Apple Event สองพันยี่สิบ ที่จะจัดขึ้นในคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งประมาณเที่ยงคืนของ สิบห้า นะครับ ประเทศไทย และเช้าวันที่ สิบหก ของประเทศไทยนะครับ บรรดาชื่อโดเมนที่เกี่ยวข้องกับ Apple One ซึ่งก็คือ apple one dot audio apple one dot blog apple one dot chat apple one dot cloud apple one dot club apple one dot community apple one dot film apple one dot guide apple one dot host apple one dot space apple one dot tech และ apple one dot website จากโดเมนดังกล่าว Apple ยังไม่สามารถใช้ชื่อโดเมนยอดนิยมอย่าง apple one dot com หรือ apple one dot net ได้ เป็นไปได้ว่าโดเมนเหล่านี้อาจได้รับการรับรับการจดโดยผู้อื่นมาก่อนแล้ว ต้องรอดูว่า Apple จะซื้อโดเมนเหล่านี้หรือไม่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้มีสื่อรายหนึ่งยังรายงานเพิ่มเติมว่ามีการพบชื่อของ Apple One ในชุดคำสั่งบน iOS ที่เขียนว่า Cancel Apple One และ Keep Apple One ในส่วนของไฟล์ Location สำหรับหน้าจอการนะครับผมสมาชิกใน iOS สี่ นั่นเองนะครับ การพบหลักฐานต่างๆของ Apple One ก่อนงานอีเวนต์นี้ ก็ได้ Apple ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดตัว Apple One ในงาน Apple Event สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นในคืนวันที่ สิบห้า ย่างเข้าวันที่ สิบหก กันยายนนี้ตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกับสินค้าใหม่ๆ อย่างเช่น iPhone สิบสอง Apple Watch Series หก Apple Watch เอส อี AirTag AirPods Studio และอื่นๆอีกมากมายตามข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ